ป้าหนูสงสัยอะหนูเพิ่งลงคลิป
อืม
2577 กับ 16 3 ตัวผสมกันได้ไหมแล้วก็มีเพื่อนๆอะถามใต้คลิปนั้นเยอะมาก
อ่า อืม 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 อืม
คือเขาถามเรื่องการผสมยาป้าอย่างเช่น
อืม อ่า
16 3 ตัวบวก
อืม
4600 แทน
อืม
2577 ได้ไหม กระตุ้นแตกใบอ่อน คือมีหลายคนเลยถามเรื่องการผสม
เดี๋ยวก่อน
หนูเลยสงสัยว่าทำไมถึงต้องผสม2สูตรเข้าด้วยกันล่ะคะป้า
คือความเข้าใจผิดไงว่าบางคนใช้2577แล้วก็มียูเรียปกติยูเรียเนี่ยถ้าใส่กับต้นพืชเนี่ยการแตกตาใบเร็วมากขึ้นเพราะนั้นเขาเรียกว่ามี2577มันมีตัวกลางกับตัวท้ายด้วยมันต้องดีกว่ายูเรียแต่เขาคิดว่า2577การชักนำตาใบเนี่ยจะสู้ยูเรียไม่ได้แต่จริงๆเนี่ยปุ๋ย2ตัวรวมกันแล้วเนี่ยคุณต้องดูอัตราส่วนมันเป็นเท่าไหร่เช่น2577สมมุติเอา50กิโลแล้วก็ยูเรีย50กิโลสองอย่างรวมมันเป็น100กิโล100กิโลเราก็เอาตัวเลขมา2577 25คือไนโตรเจน
N
คือ N ยูเรียคือ4600เพราะฉะนั้นเอา25กับ46บวกกัน2ตัวได้มันก็ได้71 77ถ้ามาเทียบกับ2577ใกล้เคียงกันไหม
ไม่
ถ้ามาเทียบกับยูเรียใกล้เคียงกันไหมอันไหนใกล้เคียงมากที่สุดแล้วหารมันสัดส่วนเอา7มาหารทั้งหมดแล้วเหลือเท่าไหร่71หาร7แล้วเหลือเท่าไหร่
ก็ประมาณ10 0 0
10 0 0 สัดส่วนคือ10
ค่ะ
0 0 แล้วเมื่อกี้มัน4600 ถามว่า4600มันถ้ามาเทียบมันเท่ากับ4
อืม อืม
4.600 ทีนี้7กับ4นี่ต่างกันเท่าไหร่นี่ลึกลึกไปแล้วต่างกัน3ต่างกัน3เนี่ยทางวิชาการว่ามันจะไม่มีความแตกต่างตราบใดถ้าคิดแล้วเนี่ยความแตกต่างมากกว่า4
3
4ขึ้นไปอ่ะ4ขึ้นไปนั่นจะยิ่งมีความแตกต่างเช่นปุ๋ย2100คือดีไหมกับ4600อันเนี้ยแตกต่างกันเยอะไหมเยอะ
เยอะ
อันนั้นเนี่ยมีความแตกต่างแต่ถ้า4600แล้วมีปุ๋ยอีกตัวหนึ่ง4400อย่างเงี้ยหรือ4300อ่ะสองอันนี้มาใส่ถามว่ามีความแตกต่างกันไหม
ไม่ต่าง
เพราะอะไร
ใกล้เคียงกันไง
เพราะมันไม่ถึง 4ถ้าแตกต่างกันคือถ้าถึง4เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนี่คืองานวิจัยที่นักวิทยาศาสตร์เขาคิดกันแล้วว่าเป็นอย่างนี้เพราะเมื่อกี้ที่บางคนเข้าใจผิดว่าเอา2577มาบวกยูเรียเพื่อจะให้มากขึ้นมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่ามันจะได้ส่วนหนึ่งก็คือถ้ายูเรียเนี่ยมันไม่มีตัว
อัตราส่วน
P กับตัว K ไม่มีตัวกลางกับตัวท้ายซึ่งตัวกลางตัวท้ายเนี่ยมันก็ทำให้พืชเนี่ยมีความแข็งแรงครบวงจรมากกว่าเพราะพืชเนี่ยทุกช่วงเนี่ยมันจะต้องใช้ฟอสฟอรัสแล้วมันจะต้องใช้โพแทสเซียมฟอสฟอรัสสำคัญมากนะเพราะเป็นแหล่งที่จะก่อให้เกิดพลังงานเช่น ATP อะดีโนซีนไดฟอสเฟต
ADP
ATP กับ ADP ตรงนั้นอ่ะบางคนเข้าใจผิดว่าต้นเล็กๆไม่จำเป็นต้องใช้ฟอสฟอรัสจำเป็นมากฟอสฟอรัสอ่ะใช้จำเป็นทุกช่วงหรอกเพราะว่าการสังเคราะห์แสงการเจริญเติบโตอะไรทุกอย่างฟังก์ชันที่อยู่ในเซลล์พืชเนี่ยมันต้องอาศัยพลังงาน
ที่ผสมปุ๋ยต่างสูตรเนี่ยสามารถทำได้
ทำได้แต่
แต่ว่าจะต้องรู้จุดประสงค์ก่อนว่าสิ่งที่เราต้องการอ่ะคือต้องการอะไรเราก็ต้องมา คำนวณเนาะ ว่าอัตราส่วนหลังจากผสมแล้วอ่ะมันจะเป็นเท่าไหร่ทำไมเขาถึงต้องผสมกันเพื่อลดต้นทุนเหรอคะหรือว่าเพื่ออะไร
คือสมมติอะ บางทีเขาลดต้นทุนได้
อ๋อแบบมีอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
สมมติว่า2577มันแพงกว่ายูเรียไงยูเรียคือมีธาตุเดียวเดียวคือไนโตรเจนเนี่ยมันก็ถูกกว่าไงถ้า3สูตรนี่จะแพงกว่าไงเขาก็2ตัวรวมกันจริงๆไม่ต้องใช้ยูเรียใช้ 2577 อย่างเดียวก็ได้
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค
นะแต่ถ้าต้นเล็กๆนะเราก็ใช้2577ถูกต้องแล้วแต่ถ้าใช้ยูเรียอย่างเดียวเนี่ยไม่สมควรเพราะไม่มี P กับไม่มี K
โอเคค่ะอ่ะ มาถามเพื่อนๆกันดีกว่าว่าหลังจากดูคลิปนี้จบเพื่อนๆเข้าใจอะไรกันบ้าง <laughs> รออ่านคอมเมนต์นะคะ ปรึกษาสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าได้ทาง LINE @luxsengreen